ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทางของปู่วัดป่าอุดรนะฮะงวดเมื่อกี้แตกห้าเก้าสี่แตกสามตัวตรงเลยนะครับเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะอันนี้เป็นต่องวดนะครับปู่บอกว่าต่องวดให้เลยวันนี้นะฮะใครที่มาชมคลิปนี้ถือว่าโชคดีนะครับผมปู่ต่องวดให้เลยสามตัวตรงนะครับแนวทางต่องวดปู่จะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเข้ามารับชมรับฟังกันครับ
เอางวดนี้ก็ได้ปูห้าสามเจ็ดนี่
เออ
นิมิตไปไหนกับปูมันเขามาใหม่เอาใหม่ดู
ครับ
อ่า
ห้าสามเจ็ดมาจากไหนครับปู่
โอ้
ห้าสามเจ็ดนี่คือนิมิตเห็นอยู่อ่าเพ่งเห็นอยู่หน้าอ่าอ่าอ่าทางช่องของ
มาเออมาหาเฮง
อ่ามหาเฮง
โอ
มหาเฮงพารวยเนาะ
้ ครับครับ
มาเฮงผ้ามวน
มหาเฮง
พามวล
เออมหาเฮง
โอ้
<laughs> มีแต่ผู้ว่ารวยปู่เลยหลง
อ่า
มหาเฮง
ครับ
อยู่ช่องมหาเฮงเออ
ครับผม
เพิ่นเห็นเพิ่นอยู่เมื่อกี้นี่
โอ้ครับผม
ก็เลยนั่นล่ะก็เลยเอามาลงนำมาเทียมันเข้าเนาะ
โอ
อาเทียมัน้แม่นแต่ว่าคันคันเลขตัวนี้มันมันอยากยับยับแต้มอยู่เด้
ครับ
ห้าสามเจ็ดนี่บ่ค่ะปู่
เออ
อืม
เออเลขกูอันนี้เลขเพ่ง
ครับเลขเพ่ง
นั่งลงก็เห็นรถนะนะ
แล้ว
นั่งลงเห็นโลด
แล้วหกเจ็ดแปดแล้วครับปู่
นะ
หกเจ็ดแปด
แล้วหกเจ็ดแปดแล้วครับ
หกเจ็ดแปดนี่เป็นเลขเก่าเด้หวดมันคือกันผู้ว่าเห็นบ่ลงท้องไปแล้วเด้
โอ้ครับ
คันคันลงไปแล้วคันมันบ่ออกเป็นตัวนี่ผู้ใดเป็นตัวต้องตาม
ครับ
อืม
เอ้าคันตามก็ใช้ละอันอันเก็บ
อันไหนล่ะปู
มาให้อันเอฟมินเก็บคันตามนี่คือคือบางหนึ่งหันคือห้าหนึ่งสี่คันตามก็เต็มเต็มเนี่ยหนึ่งสี่นั่นน่ะ
อ่า อ่าห้าหนึ่งสี่เออ
เลขเก้าปูนั่นน่ะ
อืม
ห้าหนึ่งสี่
เออยังว่าปูมาฟันธงให้เพิ่นนั่นหกห้าออกอยู่หน้าพอหนึ่งสี่ก็บ่เว้านะ
อืม
เออ
ครับ
อืม
เออ
อันอันนี้ต่องวดแม่นบ่ค่ะปู่
ห้าหนึ่งสี่
เอออันนี้ต่อหวดอันนี้ต่อหวด
ต่องวด
ต่องวดแล้วนะครับ
ต่อหวด
ต่องวดมาแล้ว
ครับผม
ตัวเก่านี่คือเอามาปล่อยอีก
ที่ตัวเก้าเออตัวเก้าบอเห็นเมืองว่ามันนำมา
แมน แมน แมนนี่อันตัวเก่านี่เห็นบ่ห้าหนึ่งสี่กันเงานำเป็นยังไงบัดนี้
อืม ครับ
เออ
โอ้มันนำมาออกที่หลัง
นำมา
เอาก็หนึ่งสี่เนาะหวดนี่เนาะ
อ่า
อันนี้อันนี้บ่ออกผู้ว่ากันในเป็นตัวก็ต้องตามจังซี่นะ
อืม อ
ครับ
อืมก็เลยบือกรายละเอียดสู่ฟังเนาะ
ม
อ่า
นี่ล่ะอันนี้หวดเจ้าก้อนนี่บ่สุยเต็มนึงอันนี้เป็นเป็นศูนย์ก็สามตัวก็แตกอีกแม่นบ่นี่
ค่ะ
เออนี่ล่ะบัดนี้มันก็เห็นบ่เฮาบ่ตามเห็นบ่หนึ่งสี่ก็มาเต็มๆตัวนี่อันขวดลอตเตอรี่ไว้ก็สิบ่อะยะบ่นี่
ค่ะ
อยู่ข้างใต้ความเด้ปูว่า
เออ
ครับเออ
เนื้อสะอยู่ข้างใต้
เออตั้งใจพร้อมผู้บอกนั่น
อืม
ออกอยู่หน้าพ่อกันผู้เว้าขึ้นจะคำนึงแต่ว่าคือเพิ่นสิให้สองสามแต่สามตัวนี่บ่ซั่นเด้แต่สามตัวนี่ก็พอกินแล้วนะว่าซั่นว่า
ถ้าสามตัวกับน้องปูเนาะ ออกแล้วมันจะสับสนเนาะปู
อัน
เออ
ครับ
ห้าสามหนึ่งเลยค่ะปู่มาแต่ไสค่ะ
อ่า
หนึ่งกับเจ็ด
อ่ายับแต้มเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
โอ้
อืม
ครับผมต่องวด
อันสามนี่ก็เห็นอยู่ใต้
กันกันไว้ครับผมเนาะ
ตัวเดียวสามนี่บ่มีหมู่
อืม
อ่า
สามนี่เห็นตัวเดียว
บางเรื่องมันมาซีทั้งบนทั้งล่างนี่ปู
สด สดสดเลยเด้อ เบิกทรัพย์นาคีเนาะ
อ่า
ค่ะ
พอมามานี่แหละก็มานั่งปั๊บนี่
แล้วก็ติดผู้ประท้วง
ครับ
ปูเล่งมาเลย
ดิ
โอ้เห็นเลยครับ
เด้เห็นอยู่ไสค่ะ
อืม
เห็นที่หน้านี่ไหม
อยู่หน้าเลย
อยู่
เอ้า
หน้ามหา
นาบ่
บ่แม่นตีนกาดิ
เฮงเลย
เห็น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 หน้าพี่มหาเฮง
ว่างหันนี่เพิ่นเพิ่นให้เห็นน่ะ
นี่ดินี่
เพราะ
พี่
โอ
ว่า
น้อง
โอ
บ่แม่นจิต้
้
อยู่อยู่หม้องใดอยู่
กาอันนี้อันนี้
อ่า
หม้องใดค่ะ
ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์
เพิ่นนั่งจังซี่ล่ะเพิ่นว่าเอ้
อ่า
ครับ
เอาหันมาหน่อยมหาเฮง
ย เลขเลขขึ้นแถว
เออ
ทางข้างนี่บ่
นี้ไหมครับเพิ่นว่าจังซี่
ทางพุ่นบ่
ใส่เบิ่ง
นะ
ครับผม
ดูซูมเบิ่งดู
บ่เห็นดอกเดี๋ยวนี้บ่
เออ
พี่น้อง
เห็นดอกเดี๋ยวนี้บ่เห็น
โอ้ ไม่เห็นแล้ว
มาที่แรกเลย
แต่เห็นแต่ปู่ผู้เดียวเท่านั้น้
โอ
อ่าโอ้
นั่งปั๊บที่แรกเลยนะ
ครับครับ
อ่า
บ่เห็นบ่เห็น
ก็เลยเป็นที่มา
จะเห็นแต่ปู่ผู้เดียวเท่านั้น
ห้าสามเจ็ด
ครับผมผมผมกับ้ย่างมากก็มานั่งปั๊บปู
โอ
คือคือเว้ากันได้อยู่แต่ว่าคันสิทายนี่บ่เห็นดอก
ก็ เห็นเลย
โอ
อ่า
เห็นเห็นอ้ยู่อันหม้องโหนกนี่บ่ค่ะ
เอ่ออยู่แถวเดียวได้ยินว่าเอ้ยอย่าติงอย่าติงอย่าติงว่าซั่น
ครับครับ
อ้อ
เลขขึ้นน่ะนะ
เอา
เออก็เลยก็บ่รู้คือกัน
หืมเอา ครับผม
ปู่เห็นอยู่ผู้เดียวแม่น
ปูก็
เห็นผู้เดียว
อีหลีเด้อเนาะแนมไปก็บ่เห็นเลยนี่
บ่เห็น
เออ
โอ้ยก็ว่าสิว่าอยู่ปูบ่เห็นตีนกาบ่เนาะ
<laughs>
เออเออแต่ว่าปูว่าบ่ดีเด้เนาะ
อ่า
ก็นี่แหละก็เลยเป็นที่มาเนาะ
พอดีกับทางช่องมาก็สิเอาไปเป็นแนว้ทาง
โอ ครับเป็นที่
ครับผม
อ่า
มานะ
อ่า
ปู่
ครับ
สดๆเลยดิสดๆเลย
ก็สิบอกไว้อยู่ว่า
สดสดเลย
ที่มาที่มา
ให้เฮาพิจารณาเบิ่ง
ค่ะปู
ครับ
มันมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ
อ่า
ครับ
เออเฮาก็พิจารณาเบิ่งเงินสุบาทสุสลึงก็แฮ่งหายากยาก
ครับ
เออคันบ่แม่นมาเพิ่นว่าโอ้ยคือให้บ่แม่นเพิ่นสิว่าคือเฮาก็พิจารณาเบิ่งคือปู่เห็นจังซี่ปู่ก็ว่าไปจังซี่เนาะ
ครับ
อันตัวเก่ามันบ่ออกปู่ก็นำมาออกเอออันนี้ปู่สิบอกไว้ก่อนเด้อเฮาก็
ค่ะ
อืม
พิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
เออให้เฮาพิจารณาเบิ่งเออ
ไปมาถือใจมหาเฮงอะไรละปูนั่นน่ะ
อ่
ตัวใด
ปู
า
ค่ะ
เห็นเนี่ย
อืมแต่ว่า
ตัวเนาะ
คันปู่ฝันดีแต่ตัวปู่นิมิตฝันเห็นแต่แต่เมื่อวานนี่พร้อมไป
ครับผม
ค่ะ
แต่เมื่อวันที่หนึ่งพุ่นฝันว่าได้ไปขึ้นวัดวัดไปขึ้นศาลาคนขาเด้
อ่า อยู่ข้างใต้เนาะปู
สาม
สามมาจั่งใดค่ะปู่
สามนี่คือมีตัวเดียว
เอาเขียนสามหน่อยครับ
หือ
อ่ะไม่ไม่ไม่ไหนค่ะเจ๊โบ
ขันมาตัวเดียวขันบ่มีตัวใส่ปู่ก็บอกว่า
เจ๊เบิกซะ
เออ
อันวงกลมนี่ก็เป็นตัวเลขอยู่ดิ
ครับ
อ่า
อืม
ขันบ่นั่นก็เป็นอาจจะเป็นเปาก็เป็นสามสามก็ได้นะ
สาม
อ่า
ครับ
นะปู่จะบอกไว้นะ
บ่แน่อาจสิมาสามบนสามล่าง
อ่าคือเห็นตัวเดียวนี่มีความหมายอยู่
ครับผม
อ่าสามตัวเดียวซื้อใหญ่ยังไงวงกลมนี่ก็เป็นเป็นบ่เป็นศูนย์อยู่บ่
อืม
อืม
เออ
อืม
สามนี่ไปไปเห็นมาแต่ไสค่ะปู่สาม
คัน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 บ่มีครูใส่ก็คันแม่นมาเป่าก็สิเป็นสามสามจังซี่นะหาครูใส่เพราะว่าเลขตัวนี้ปู่เคยถืออยู่ไต้หวันนี่เต็มเต็มเลย
อ๋อ
ครับผม
เนี่ยสามสามเนี่ย
สาม
เลข
งวดนั้น
สาม
ฝันบ่ค่ะปู่
ออกสี่สามสาม
โอ้มันออกของพรรษาอันว่าตัวนี้เนี่ย
เออแต่หลายปีแล้วเออ
หลายปีแล้วครับปู
เคยได้โชค
แม่น
เป็นเลขล่าง
นำอยู่
ปู่ซื้ออยู่ร้านไทยร้านนั้นบ่พอใจ
อืม
อืม
ไปซื้อร้านนั้นอีก
อ่า
เอาจนมาสามล้านจนพอใจวะนะ
แม่น แม่นคันว่าเลข
อืม
ว่าได้คักแล้วจนพอใจนะเอามันสิคักจังไดได้สามล้าน
สามสามเนี่ย ค่ะ
ครับผม
เออ
โอ้ยอ่าฝนก็ตกบ่
ฝนตกอีกแล้ว
อ้าวมาแต่ใด
เออ
งวดนั้นเพิ่นไปให้ปู่อยู่เมียงนอก
หอบฝนมา
ครับผม
อืม
ขึ้นอยู่แขนเดียงจึงครึ่งเลย
อื
อืม
ม
ปู่ก็เลยว่าออกอยู่มือนี่ออกอยู่แขนนี่มันสิบ่แม่นห้าสามสามบ่ว่าซั่น
ครับ
อืม
ฟังมาสี่โมงก็ สี่สามสามมันผิดแถมหนึ่ง
อืม
โอ้หาสามสาม
แต่ว่าเอองวดนั้นมันออกสี่สามสามบ่แม่นบ่ สี่สามสามหาสามมือ แต่ว่าปู่ผิดแถมหนึ่งละ
ครับผม
อืม
เอองวดนั้นน่ะแต่ว่าสามสามนี่ปู่เอาเต็มเต็มเลยเต็มตีนเลยนะ
อื
เออบ่ได้กลับพร้อมมือสามสามนี่
ม สามสาม
อืม
มักสิมาขอพรรษาศิลปู
ก็บ่แน่
อืม
เลขเป่า
บ่แน่มันมีบนมีลางเนาะ
เอามาได้เนาะ
อ่ามีสามบนสามล่างแท้งาน
บ่บ่มาโดนเลยเด้
บ่แม่น
พี่น้อง
อ่า
ก็มีบนมีลางสิแหม เอออันนี้อาจจะเป็นบนอันนี้อาจเป็นลางสินะ
ครับผม
อืม
โอ้ยแจกสามตัวอีกเนาะปูเนาะ
อืมเดี๋ยวแท้ปูทั้ง
อืม อืม
อืม
สามตัวงวดนี่
โอ้ฝันดีพร้อมเนาะ
ครับผม
ฝันดีเด้
อืม
ตั้งแต่หมู่บ้านพุ่นเนาะว่ามันต่อหวดสำก้อนพร้อม
ก่อนออกเลยเนาะ
อ่า เห็นเนื้อกระแดง
เออแต่หมู่บ้านแต่วันที่หนึ่งพุ่นเนาะ เลขเขาออกอยู่พุ่นทั้งพี่ฝันเอาแล้ว
อ่า <laughs>
โอ้
โอ้ย
เลขปู่นี่สามตัวแตกบ่อยนะครับเนาะ
เอ้า
อืม
อืม
ปู่บ่เคยบอกตัวบอกว่าผู้ใดที่ตามปู่มีหนี้มีสินนี่วิทย์
อืม
วิทย์หนี้วิทย์สิน
ยาถิ่มเด็ดขาดนะปู
บดหนี้พุทธสินเพราะว่าเป็นโควิดหลายนี่ปู่จะโปรดภัยให้ถึงหมดประเทศแม้แต่ต่างประเทศก็โทรมาหาปู่ทุกประเทศเลย
อะไร อื
อืม
ม
ทุกประเทศเลยวันเดย
อืม
อืม
ซุ่มสร้างประเทศซุ่มออสเตรเลีย อ่าเยอรมันญี่ปุ่นจังซี่นะซุ่มมันเกาหลีจังซี่นะ
ปู่เขาไปเฮ็ดงาน
ครับ
ไต้หวันจังซี่โทรมาหมดเด้โทร
ทางไกลเนาะ
ครับผม
มาหาปู่
อืม
มีแต่สายทั้งเมืองนอกก็บ่บ่อึดนะสายเขาหลายขนาดเลย
อืมเอเอฟ ซี สายเมืองนอกหลาย
อืมหลาย
ก็ติดตามไว้เนาะปูเนาะ
อืมเพิ่นเขาเจ้าก็เห็นเนาะเขาเบิ่งเพราะว่าอันนี้
ค่ะ
งวด
ออกทั่วโลกบ่แม่นบ่
ครับ
งวดนี้มีผู้ถือน้ำหลายบ่ปู่
แม่นบ่
อืม
ก็
เอฟ ซี
อ่าโทษจะสายใหม่เลย
ก็มีแน่อยู่ดิเพราะว่า จนได้พักๆสายนี่ล่ะเพราะว่า
พักสายไปแล้ว
โอ
เออสาย้เขาหลายอยู่
สายใหม่
งวดนี้จะไม่ถอดซิมออกอีกแล้วครับปู่
บ่ถอดบ่ถอด
บ่ถอดบ่ถอดถอดบ่ได้
บ่ถอดเพราะว่าแม่นจังไดก็สิรับให้เพิ่นสิจม
โอ้ เออครับผม
ญาติเอฟ ซี เพิ่นว่าเออแม่นว่าจังไดก็สิรับให้คันบ่รับให้ก็คือปิดเคียงกินข้าวเด้อ
แม่นอยู่ปู่ <laughs>
เอาเปิดเปิดไว้ยี่สิบสี่รถปูเปิด
ปิดเคียงสันข้าวเออ
ครับ
ไว้ยี่สิบสี่นอเลย
เออเปิดไว้
แม่น
เพิ่นโทร
แต่ว่ากลาง
ต่องวดนะครับ
มา
ก็สิบอกไว้ว่ากลางคืนจะโทรมาซั่นล่ะเพราะว่าคือจากหนึ่งทุ่มไปปู่จะสรงน้ำแล้วก็สวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิเด้อ
อืมค่ะปู อ่าแจ้งได้นะปูเนาะ
อันกลางคืนบ่ต้องโทรมาเออ
อื มค่ะ
กลางเว้นโทร
ผู้ใดสาย
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่วัดป่าอุดรนะครับต่องวดให้แล้วนะครับเนาะ กับงวดเมื่อกี้ห้าเก้าสี่แตกสามตัวตรงนะครับ ครับลองเป็นแนวทางดูนะครับทางช่องก็เสนอไว้ให้พ่อแม่พี่น้องลองพิจารณาดูนะครับเนาะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับแนวทางปู่วัดป่าอุดรนะครับผมสวัสดีครับ